เพลงหนึ่งจัดไปก็เพลงรอเป็นคนถัดไปนะคะของ cover cover โดยหมอนีน่าแม่นๆ cover โดย ดร.นีน่านะคะ เออนะคะร้องสดเนาะเพราะว่าชอบเพลงนี้มากวันนี้เปิดแว่นดำ เมื่อกี้ปิดเยอะไป อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น เจ็บช้ำกล้ำคืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจ ไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกลาช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ ว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้าเห็นดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องกังวลใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอ เป็นคน ถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ ว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้าเห็นดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใด ให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใด ให้ฉันดูแล ใจ เธอ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะติดต่องานแม่นะคะ งานเกี่ยวกับ วงการบันเทิงนะ งานงานร้องเพลงงานศิลปินต่างๆ เล่นหนังเล่นละคร commentator รายการเพลงต่างๆนะคะอ๋อถ่ายแบบถ่ายโฆษณาก็สามารถติดต่อแม่ได้ที่เบอร์แม่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ YouTube วิดีโอนี้นะ ศูนย์เก้าสี่ นะโทรนะ ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า เก้าเก้าเก้าสี่ นะคะ ศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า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 สี่ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าเก้าแปด เอ่อ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าเก้าห้าแปดเจ็ดเจ็ด ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าเก้าห้าแปดเจ็ดเจ็ด ก็ติดต่องานการไม่ได้ เอาละแม่ขอขอบคุณ สำหรับ เอ่อสำหรับ เอฟ ซี แม่นะคะ ที่สนับสนุนช่องแม่ด้วยทุกคน นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe วิดีโอ YouTube หมอนีน่าแม่นๆด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง แม่ก็จะทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย ร้องเพลง กินอาหาร แล้วก็พาเที่ยว แล้วก็พาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เป็นคนที่ชอบงานในวงการบันเทิงนะ แม่ชอบด้านงาน YouTube มากเลย แล้วก็หลักๆแม่ชอบงานเพลงมากอะแต่แม่รอแมวมองอะตอนนี้ไม่มีไงมันไม่มีแมวมอง ไม่มีคนผลักดันแม่ มันเป็นความฝันแม่กับ YouTube มาหกปีละ ที่จะแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ I love you baby I love you เอฟ ซี แฟนคลับของแม่ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิป YouTube หมอนีน่าแม่นๆ แล้วก็จะขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างมากทุกแชร์ ทุกลิงก์ทุกกำลังใจลูกๆ และกดสมาชิก เป็นสมาชิกหมอช่องหมอนีน่าแม่นๆ สมัคร ยี่สิบ บาท นะคะ ลูกจะได้สิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิกช่อง YouTube แม่ กดสมัครเดี๋ยวนี้ค่ะลูก กดสมัครเดี๋ยวนี้เลย ใต้ YouTube ใต้ YouTube ด่วนเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ โอเค